สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน สิ่งที่ สำคัญที่สุด สำหรับ ชีวิตของพวกเราในวันนี้ สิ่งที่มีความหมายที่สุด สำหรับ การ เผชิญกับวิกฤตของโลก สิ่งที่ทำให้เรา ค้นพบ หรือได้ ใช้ชีวิตอย่าง ที่เราปรารถนา เพื่อเอาชนะกับ สถานการณ์หรือสิ่งรุมเร้า ซึ่งผมเชื่อว่ามันสำคัญมากสำหรับ พวกเราทุกคน และที่สำคัญกว่านั้นก็คือวันนี้เป็นช่วงเวลาที่ เราจะต้องมาสรุปกับตัวเองให้ได้ ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหน เราจะเตรียมตัวหรือเตรียมพร้อมที่จะ เผชิญกับ ความเปลี่ยนแปลงอันใหญ่หลวงของโลกอย่างไร แน่นอนไม่มีใครอยากให้เกิดวิกฤต หรือการ เปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่หลวงของมนุษย์ ที่ทำให้เรา ได้รับผลกระทบ อย่าง ทั่วหน้ากัน พวกเราที่รักทุกคนครับ วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะ เปิดเผยหรือ ไขรหัสลับของชีวิตของพวกเราก็คือ สิ่งที่เราจะต้องเอาชนะ อุปสรรค วิกฤต หรือสิ่งที่มันกำลังรุมเร้า มันคือหนทางเดียว ที่เราจะมี ชีวิต อยู่รอด หรือใช้สัญชาตญาณแห่งการ เอาชนะ สิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ พวกเราที่รักครับ การจูนจิต อัปเกรดชีวิต ที่กำลังจะเริ่มต้น ถ่ายทอดระบบปฏิวัติหรือสัญญาณพิเศษ ที่ทำให้เราสามารถใช้ สัญชาตญาณของเรา ในการ ดึงดูด ความสำเร็จ หรือชีวิตที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองนั้น คือวิธีการสำคัญ ที่ทำให้พวกเราทุกคนสามารถจะ บรรลุถึง ความสุดยอดในตัวเองได้ อย่ากระพริบตานะครับ ทุกวินาทีที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ คือช่วงเวลาที่เราจะต้อง ใช้มัน อย่าง คุ้มค่าที่สุด การจูนจิตอัปเกรดชีวิตที่จะเริ่มต้นเพื่อถ่ายทอดสัญญาณพิเศษในวันที่ 11 มิถุนายนนี้ เป็นทางเลือก สำหรับพวกเราทุกคน เพราะมันเป็นการ ถ่ายทอด กระบวนการแห่งความลับของ จักรวาล ที่จะทำให้เราสามารถ เพิ่มอัตราเร่งของความสำเร็จและวิธีการ ใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ไม่ว่าเรากำลังเผชิญกับ สถานการณ์ แบบใดก็ตาม เราเริ่มต้นใหม่ ได้อีกครั้งหนึ่งเสมอ และชีวิตของเราก็สามารถที่จะ ตั้งรหัสลับของชีวิตความสำเร็จในแบบที่เราปรารถนาได้อย่างแน่นอน ด้วยการจูนจิตอัปเกรดชีวิต จะเป็น ศาสตร์และศิลป์ ที่ทำให้เราสามารถ ค้นพบวิธีการ ที่ สุดยอดที่สุดในการ ใช้ชีวิตบนโลกนี้ กฎแห่งแรงดึงดูดทำงานอยู่ตลอดเวลาจักรวาลไม่เคยทอดทิ้งใครและแน่นอนวันนี้ ถ้าเราสื่อสารกับจักรวาล ไปในทิศทางเดียวกัน เราไม่ต่อต้านจักรวาล เราไม่ เฉยเมย ต่อชีวิตที่เรากำลัง เผชิญกับ วิกฤตหรือสิ่งที่มันกำลังรุมเร้า เราสามารถเอาชนะ และสามารถก้าวกระโดดไปสู่สิ่งที่เหนือกว่าได้เพราะชีวิตไม่เหมือนเดิม โลกที่เปลี่ยนไปเป็นโลกใหม่ที่พร้อมจะต้อนรับ นักสู้ หรือคนที่มีวิชั่นวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมทุกคน วันนี้การจูนจิตอัปเกรดชีวิตสู่โลกใหม่ New Earth New World ต้องใช้จิตสำนึกใหม่เท่านั้น จิตสำนึกใหม่คือจิตสำนึกที่ เปิดรับ กับความคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์ มีเหตุมีผล ร่าเริงสนุกสนานรื่นรมในชีวิตท้าทายกับบททดสอบและแบบฝึกหัดในแบบของคนที่มีชีวิตชีวา สร้างความกระตือรือร้นใช้ไฟแห่งความฝัน เพิ่มพูนความทะเยอทะยานและมีเป้าหมายของความดีงาม ที่มันกำลังสั่นสะเทือนอยู่ในจิตวิญญาณของพวกเราทั้งหมดนี้คือการอัปเกรด ระบบจิตใต้สำนึกทำให้เราสามารถเผชิญกับบททดสอบครั้งแรกครั้งเล่า ได้อย่างไม่หวาดหวั่นพลันพรึง พร้อมเรียงครับสำหรับการจูนจิต การอัปเกรดชีวิตสู่ตัวตนที่สุดยอดที่สุดที่ผมพร้อมแล้วครับ ที่จะเป็นโค้ชและครู ให้กับพวกเราทุกคนและนี่คือ โปรแกรมพิเศษ สำหรับพวกเราทุกคนในปี 2020 เราจะใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุดและเพิ่มอัตราเร่ง สู่ความสำเร็จ อย่างรวดเร็วในสถานการณ์ที่มันกำลังเปิดโอกาสจากวิกฤตเรากำลังเปลี่ยนให้เป็นโอกาสและจากโอกาส ทำให้เราสามารถดึงดูดความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราได้อย่างง่ายดายมันคือการจูนจิตอัปเกรดชีวิตสู่โลกใหม่ซึ่งผมพร้อมแล้วครับที่จะถ่ายทอดกระบวนการอันสุดยอดที่สุดในการถอดรหัสลับของชีวิตสู่ความสำเร็จที่ล้ำลึกที่สุดซึ่งพวกเราทุกคน จะสามารถค้นพบและ ได้รับผลลัพธ์อย่าง สุดยอดนี้ด้วยตัวเราเอง ด้วยความรักจากหัวใจเตรียมติดตามกระบวนการแห่งการถ่ายทอดรหัสลับของชีวิตเพื่อ เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติและเพื่อเริ่มต้นชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดของพวกเราทุกคนไปพร้อมๆกับผมตั้งแต่วินาทีนี้และตลอดกาล ด้วยความรักจากหัวใจสวัสดีครับ